สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพี่น้อง FC ทุกท่านพบกับผมนนท์ นาวินอีกเช่นเคยในรายการเรื่องเล่าจากสนามรบแล้วก็มาพบกันเป็นประจำในช่วงบ่ายๆของทุกวันสำหรับวันนี้ลุงนนท์ก็ต้องขออภัยพี่น้อง FC มาณโอกาสนี้ด้วยเพราะว่ามาดำเนินรายการล่าช้า ติดภารกิจงานบวชงานบุญพี่น้องเพราะว่ามีลูกหลานในหมู่บ้านเขาบวชผู้ปกครองพ่อแม่เขาก็มาที่บ้านเอาซองมาให้มาเชื้อเชิญบอกว่าอยากให้ลุงนนท์ไปร่วมงานบุญไปร่วมงานบวชกับหลานด้วยว่าอย่างนั้นพอช่วงสักบ่ายโมงบ่ายสองก็ไปแห่นาคนำนาคเข้าโบสถ์จากนั้นก็รีบกลับมาดำเนินรายการเรื่องเล่าจากสนามรบให้พี่น้องได้ฟัง คลิปที่แล้วผมก็ได้เล่าให้พี่น้องได้รับรู้ถึงเรื่องราวของ ค้อนกับเคียวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยหลังจากที่นำคลิปเรื่อง ค้อนกับเคียวอันตรายที่คนไทยต้องรับรู้ออกสู่สายตาของ พี่น้อง FC ก็มีพี่น้อง FC หลายคนหลายท่านเหมือนกันเขาก็บอกว่าเอ๊ะลุงเรื่องนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟังมาก่อนว่าค้อนกับเคียวเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยว่าอย่างนั้นแต่ก็มีบางคนบางท่านเข้ามาตำหนิเข้ามาติติงบอกว่าเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆที่ลุงนนท์นำมาเล่ามันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตโลกในปัจจุบันเนี่ยมันไปไกลแล้วลุงลุงลบมากประสาทแดกว่าอย่างนั้น พอได้ยินพอได้อ่านข้อคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยมันก็ปรี๊ดขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้ถือสาอะไรนะครับเพราะว่าน้องๆอาจจะไม่รู้เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในอดีตแล้วก็นำเรื่องราวที่ลุงนนท์เล่าเนี่ยไปข้องแวะกับการเมืองจริงๆแล้วพยายามเล่าจะไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวไปข้องแวะกับเรื่องของการเมือง เพราะว่าลุงนนท์เนี่ยรู้อยู่เต็มอกว่าช่วงนี้การเมืองมันแรงพี่น้องแตะต้องไม่ได้จะแตะพรรคไหนก็โดนตำหนิติติงทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นก็เลยไม่อยากจะไปข้องแวะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองแต่ว่า ในเมื่อผู้คนในสังคมเขาสงสัยเขานำไปพูดไปคุยไปเจรจากันในสื่อโซเชียลตามเพจตามเฟซตามไลน์ตาม TikTok อย่างเงี้ย เรารู้เรื่องเราก็ต้องนำมาบอกนำมากล่าวให้พี่น้องได้รับรู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นไอ้ค้อนกับเคียวเนี่ยมันมาจากไหนมันมีที่มาที่ไปอย่างไรก็นำมาเล่า แต่ว่าเมื่อเล่าแล้วก็มีพี่น้อง FC เข้ามาคอมเมนต์บางครั้งก็รู้สึกถอดใจ แต่บางครั้งก็อยากจะตอบโต้อย่างเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้ฝากข้อคอมเมนต์กลับไป เพราะว่าน้องๆท่านเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะไม่ดูโปรไฟล์ของเขานะเรารู้ว่าน้องท่านเนี่ยเขาอยู่ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร จังหวัดสกลนครในอดีต มีการเคลื่อนไหวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยโดยเฉพาะบนเทือกเขาภูพานแต่วันนี้ ลุงนนท์จะไม่เล่าเรื่องราวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยบนเทือกเขาภูพานแต่ลุงนนท์จะเล่าเรื่องราวของ คอมมิวนิสต์ในพื้นที่ภูหินร่องกล้า จังหวัดพิษณุโลกถามว่าทำไมจึงอยากจะเล่าเรื่องราวของคอมมิวนิสต์ในพื้นที่ภูหินร่องกล้าหรือว่าผาชูธงให้พี่น้องได้ฟัง คือมันเกี่ยวพันกันอย่างนี้พี่น้องในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2555-56 เนี่ย ลุงนนท์ได้มีโอกาสได้เดินทางไปที่เขาค้อในปัจจุบันเนี่ยเป็นอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ใช่ไหมแต่ว่าในอดีตนั้นเขาขึ้นกับอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องราววีรกรรมการสู้รบของฐานพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยในแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึกในพื้นที่เขาค้ออำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ มันมีเรื่องราวเรื่องเล่าเยอะมากมีการเคลื่อนกำลังฐานพรานจู่โจมเข้าไปตั้งแต่ช่วงวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2524 ตามแผนยุทธการผาเมืองเผด็จศึก ภารกิจในช่วงนั้นปราบปรามกวาดล้างผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินเขาค้อ กำลังส่วนหนึ่งก็เอาไปคุ้มกันการสร้างทางจากเนินมาปางจาก บ้านแยงขึ้นไปสู่หนองแม่นาจากแคมสนขึ้นมาสู่หนองแม่นาในพื้นที่แถบนั้นนะครับจำเป็นที่จะต้องสร้างทางขึ้นไปสร้างทางเพื่อให้พื้นที่แถบนั้นเจริญรุ่งเรืองให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทยให้ได้ตอนนั้นเป็นอย่างนั้นคือจะมีทหารหลายหน่วยงานที่เข้าไปปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นทหารช่างทหารราบหน่วยรบพิเศษนะครับก็เข้าไปแต่กำลังของทหารในขณะนั้นก็ไม่พอก็ดึงกำลังจากหน่วยจู่โจมค่ายปักธงชัยเนี่ยเข้าไปพอเข้าไปก็เกิดการสู้รบกันอย่างหนัก มีกำลังพลทหารพรานจู่โจมจากค่ายปักธงชัยตามที่ผมเคยเล่าให้พี่น้องได้ฟังเนี่ยได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตหลายนายทีเดียวจากนั้นมีการส่งกำลังทหารพรานพิเศษเนี่ยเข้าไปร่วมรบในพื้นที่เขาค้อจนกระทั่งปลายปีพ.ศ. 2524 ยุทธการผาเมืองเผด็จศึกได้จบสิ้นลงแต่ว่าพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมันไม่ได้หมดสิ้นไปจากพื้นที่เขาค้อพื้นที่ภูหินร่องกล้าพื้นที่ ผาชูธง เพราะว่าคนของพรรคคอมมิวนิสต์กลุ่มหนึ่งเนี่ยได้เคลื่อนตัวตนจากพื้นที่เขาค้อเข้าไปในพื้นที่ภูหินร่องกล้าไปที่ผาชูธงออกไปทาง อำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกอีกส่วนหนึ่งเคลื่อนไปที่ภูขัดภูเมี่ยงอำเภอด่านซ้ายอำเภอนาแห้วของ จังหวัดเลย การวิบัติในครั้งนั้นมันเป็นการวิบัติคาบเกี่ยวระหว่างกองทัพภาคที่2และกองทัพภาคที่3ในเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้เคลื่อนกำลังลงไปในพื้นที่ของกองทัพภาค2กองทัพภาค2ภาค3เขาก็ได้เปิดยุทธการขึ้นมา1แผนยุทธการนั่นก็คือยุทธการผาเมืองเกรียงไกร มันมีการสู้รบในพื้นที่แถบนั้นนะครับหลายครั้งหลายหนที่กองกำลังทหารพรานกองกำลังทหารของฝ่ายไทยปะทะกับ กองกำลังทหารของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในช่วงปี 2555-56 ลุงนนท์ก็ไปที่เขาค้อจุดประสงค์ก็คือไปเที่ยวนั่นแหละไม่ได้ไปทำคลิปอะไรหรอกเพราะว่าช่วงนั้นลุงนนท์ไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องราวจากการสู้รบไม่ได้คิดว่าพี่น้องประชาชนคนไทยส่วนหนึ่งเขาอยากจะ รับรู้เรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตก็เลยตัดสินใจไปพอตัดสินใจพอไปถึงเที่ยวในพื้นที่เขาค้อหนองแม่นานะครับคือเที่ยวจนรู้ทุกเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำตกไม่ว่าจะเป็นฐานของทหารม้าไม่ว่าจะเป็น อนุสรณ์สถานบนเขาค้อพวกเนี้ยฐานกรุงเทพเนี้ยลุงนนท์ก็ไปจนหมด วันนั้นแม่บ้านเขาบอกว่าที่อื่นมีที่เที่ยวอีกไหมลุงนนท์ก็นึกออกอ๋อมีที่ภูหินร่องกล้าจากนั้นก็ขับรถมุ่งหน้าไปที่ภูหินร่องกล้า พอไปถึงพื้นที่ภูหินร่องกล้าทางขวามือเนี่ยมันจะเป็นหมู่บ้านของผกค.ลุงก็จอดรถก็เข้าไปเที่ยวก็พบว่าในพื้นที่บริเวณนั้นมีเขาเรียกว่าเบิมนอนกระท่อมเป็นหลังเป็นหลังเขาก็จะมีบอกไว้ว่า กระท่อมหลังนี้เป็นของสหายคนไหนกระท่อมหลังนี้เป็นหัวหน้าพรรคคนไหนนะครับเขาจะมีเขียนชื่อไว้ หลักฐานพวกนี้มันเป็นหลักฐานอ้างอิงที่เขาเอาไว้ให้พี่น้องประชาชนคนไทยเข้าไปศึกษาเข้าไปเรียนรู้ สิ่งที่ผมได้พบเห็นในวันนั้นคือรถแทรกเตอร์ขนาดใหญ่ อยู่ในสภาพที่ถูกเผาจอดอยู่ที่นั่นหนึ่งคัน ก็เลยเข้าไปถามลุงคนหนึ่งลุงบอกว่าตรงนี้ลุงอยู่ที่นี่มานานหรือยังลุงเขาก็บอกว่าอยู่ที่นี่มานานแล้ว ลืมบอกไปพื้นที่แถบนั้นเป็นพื้นที่ของพี่น้องชาวม้งนะครับลุงคนดังกล่าวเขาก็พูดไทยได้แต่ว่าออกไปทางภาษาม้งภาษา พื้นถิ่นของเขามากกว่าจากนั้นลุงนนท์ก็ถามคุณลุงท่านนั้นบอกว่าลุงอยู่ที่นี่ลุงเคยเป็นสหายไหม เคยเป็นคอมมิวนิสต์ไหมลุงก็บอกว่าเคยลุงเคยเป็นคอมมิวนิสต์ถามว่าลุงเคยต่อสู้กับทหารพรานจู่โจมค่ายปักธงชัยไหมลุงเขาบอกเคยยิงต่อสู้กับ ทหารชุดดำ ทหารชุดดำเนี่ยเก่งมากเป็นทหารมา จากโคราชแต่ลุงไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนว่าอย่างนั้นนะครับ ผมก็เลยบอกว่าผมเนี่ยเป็นทหารพรานจู่โจมที่เคยมาสู้รบกับลุงนะ ลุงกลัวผมไหมลุงก็มองหน้าจากนั้นลุงก็สั่นหน้าเนี่ย ไม่กลัวไม่กลัว สมัยก่อนลุงกลัวไหม สมัยก่อนกลัวเพราะว่าทหารพาทหารชุดดำรบเก่งรบเก่งมากแต่ก่อนลุงรบอยู่ที่เขาค้อจากนั้นมาอยู่ในพื้นที่ภูหินร่องกล้า ก็เลยถามว่าแล้วลุงมีครอบครัวไหมมีลูกมีเมียหรือยังลุงเขาบอกว่ามีครอบครัวมีลูกมีเมียจากนั้นผมก็มองไปที่ฝั่งตรงข้ามซึ่งเป็น พื้นที่ขายของ นะครับก็พบว่ามีพี่น้องชาวม้งนำพวกพืชผลทางการเกษตรออกมาขายนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแตงไทยพวกข้าวโพดพวกถั่วพวกเนี้ยเขาก็มาขายจากนั้นก็จูงลุงเนี่ยเดินไปแล้วก็ไปซื้อพวกถั่วซื้อแตงโมซื้อพืชผลทางการเกษตร จากนั้นมานั่งคุยต่อแต่ด้วยความที่ว่าไม่ได้คิดว่าตัวเองจะเป็นยูทูบเบอร์นะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพไม่ได้ถ่ายคลิปไม่ได้ทำอะไรสักอย่างจากนั้นก็มาถามลุงลุงเคย ยิง ทหารพรานตายไหม ลุงเขาก็บอกว่าไม่แน่ใจเพราะว่าตอนที่ปะทะกันมันปะทะกันต่างคนต่างยิงต่างคนต่างวิ่งหลบหนีเข้าป่าเอาตัวรอดไม่รู้ว่าใครเจ็บใครป่วยใครตายใครเสียชีวิตตอนนั้นลุงไม่รู้ว่าอย่างนั้น แล้วตอนนี้ ลุงคิดยังไง ก็ตอนหลังมา ทหารไทย สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว ท่านบอกว่าจะดูแล คอมมิวนิสต์จะดูแลพวกม้งให้อยู่ดีกินดี ลุงดีใจไหมลุงก็บอกว่าผมก็ดีใจมามีครอบครัว อาศัยอยู่ในพื้นที่จากนั้นก็มาทำไร่มีลูกมีครอบครัวอยู่ตรงนี้แหละว่าอย่างนั้นนะครับก็คุย จากนั้นก็ถามว่านอกจาก ฐานของคอมมิวนิสต์ซึ่งอยู่ที่ภูหินร่องกล้าตรงนี้มันมีตรงไหนอีกไหมตอนนั้นไม่รู้เรื่องราวพวกนี้ลุงเขาบอกขึ้นไปนิดนึงมันก็จะมีโรงเรียนการเมืองการทหารว่าอย่างนั้นลุงเขาก็บอกว่าอย่างนั้น แล้วมีอีกไหมถ้าอยากจะไปดูหลุมฝังศพของผกค.ในอดีตซึ่งมีร่องรอยการสู้รบก็ต้องไปที่ผาชูธงว่าอย่างนั้น จากนั้นก็ล่ำลาคุณลุงวันนั้นจำได้ ควักเงินแบงค์500 บาทมอบให้กับคุณลุง ไม่เคยโกรธแค้นไม่เคยชิงชังแต่ในเมื่อทุกคนหันกลับมาร่วมพัฒนาชาติไทยมาเป็นคนดีที่ช่วยกันปกปักรักษาประเทศไทย นะครับก็จากลาด้วยดีจับมือกันขอบคุณครับลุงขอบคุณครับจากนั้นก็ขับรถตรงขึ้นไปมุ่งหน้าไปทาง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับพอไปถึงฝั่งซ้ายเนี่ยเขาจะมี เขียนว่าโรงเรียนการเมืองการทหารไว้อย่างนั้นตอนนั้นจำได้ว่าไปถ่ายรูปอยู่ออกจากโรงเรียนการเมืองการทหารก็มุ่งหน้าไปที่ผาชูธง ก็เอาแม่บ้านเนี่ยนั่งไว้ที่รถจากนั้นค่อยๆเดินขึ้นไปเดินขึ้นเขาเพื่อให้รู้ว่าจุดสูงสุดของผาชูธงพื้นที่ซึ่งเป็นป่าช้าของ พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในอดีตอยู่บริเวณผาชูธงมันอยู่ตรงไหน ก็ขึ้นไปนะครับก็ไปพบกับหลุมศพไปพบกับร่องรอยแล้วก็มีสัญลักษณ์ค่อนข้างที่จะเยอะแต่ตอนนั้นเสียดายพี่น้องผมไม่ได้ถ่ายภาพ ถ้าคิดว่าตัวเองจะมา เป็นยูทูบเบอร์จะนำเรื่องราวจากสนามรบมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังเนี่ยรับรองผมไม่พลาดในเรื่องนี้แน่แต่ว่าอีกไม่ช้าผมจะเดินทางไปที่เขาค้อแล้วก็จะไปที่ภูหินร่องกล้าจะเลยขึ้นไปที่ผาชูธงจะไปเก็บภาพบรรยากาศจะไปนั่งเล่าเรื่องราวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตให้พี่น้องได้ฟังกัน สำหรับคลิปนี้ก็เล่าคร่าวๆให้พี่น้องได้รับรู้ว่าผมเคยเดินทางไปที่ภูหินร่องกล้าลานหินแตกไปที่ผาชูธง เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะนำเรื่องราวจะไปค้นคว้าข้อมูลต่างๆเนี่ยเรื่องราวของทหารพรานเรื่องราวของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังกันสำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ